เสียค่าซ่อมเป็นแสนแน่ๆ ถ้าไม่รู้เรื่องนี้ครับท่านผู้ชม วันนี้ผมวินคาจะมาอัปเดตปัญหาของรถเบนซ์ E-Class e250 CGI w212 โฉมไฟแยกที่ผลิตในช่วงปี 2010 ถึงปี 2012 เป็นโฉมก่อนเฟซลิฟต์นะ ตอนนี้ มีปัญหาที่ต้องรู้และก็ต้องระวังนั่นก็คือในส่วนของ เฟืองแคมชาร์ปและในส่วนของเกียร์กระตุก ในส่วนของเฟืองแคมชาร์ป เปลี่ยนเฟืองปลอมครับตากล้องมาใกล้ๆเลย เปลี่ยนเฟืองมาแล้วครับแต่ว่าเป็นเฟืองปลอมไม่ใช่เฟืองแท้ไม่จบท่านผู้ชม พอไม่จบนี่ต้องมาเปลี่ยนใหม่ มันก็ต้องเสียเงินหลายรอบ ครั้งแรกที่ลูกค้าทำมาเนี่ย ประมาณสักเกือบ 30,000 บาท ลักษณะของเฟืองอ่ะเฟืองแคมชาร์ปจะเป็นแบบนี้มี2ตัวนะเนี่ยได้ใช้ตากล้องจับมานี่ฮะมันมี2ตัวอันนี้ผมมาทำเป็นตัวอย่างคือถ้าหากว่าคุณเปลี่ยนเฟืองปลอมเนี่ย มันอาจจะไม่จบท่านผู้ชมคำแนะนำนะในส่วนของเฟืองแคมชาร์ป2ตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝั่งไอดีหรือฝั่งไอเสียเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนเป็นของแท้เท่านั้น ของแท้เนี่ย ก็ราคาประมาณสัก 50,000 กว่าๆนะท่านผู้ชมถ้าของแท้ซึ่งราคานี้นี่เป็นราคาโดยประมาณแต่ละอู่อาจจะไม่เท่ากันเพราะว่ามันเป็นสินค้านำเข้าอาจจะมีในเรื่องของค่าเงินบาทด้วยฉะนั้นเนี่ยโดยรวมถ้าเป็นของแท้ประมาณ 50,000 กว่าๆแล้วมันจะจบท่านผู้ชมแต่ถ้าหากว่าเปลี่ยนปลอมนะ ไม่แท้เนี่ยมันจะไม่จบและคันนี้นี่หน้าตาของเครื่องยนต์เขาประมาณนี้ นอกจากนั้นก็มียังในส่วนของ ฐานกรองน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้ ซึ่งคันนี้เนี่ย จากการใช้คอมพิวเตอร์สตาร์ในการตรวจสอบนะ จะต้องเปลี่ยนในส่วนของฐานกรองน้ำมันเครื่องด้วย ฐานกรองน้ำมันเครื่องถ้ามันรั่วเนี่ยน้ำจะเข้าเครื่องยนต์เขาเรียกว่าออยเครื่องแตกนั่นเองอันนี้ก็ประมาณ 20,000 กว่าบาทแล้วในส่วนของคันนี้ เป็นเกียร์อัตโนมัติ7 สปีดเพราะว่า เป็นปี 12 เขาเรียกว่าเกียร์จุด9เกียร์จุด9เนี่ยตอนนี้เนี่ยใช้คอมพิวเตอร์ Star Check นะ จะต้องมีการ เปลี่ยนเพจเกียร์ใหม่ หรือว่า วงจรไฟฟ้าของเกียร์เนี่ยซึ่งมีราคาประมาณสัก 50,000 บาทท่านผู้ชมในส่วนของเพจเกียร์นะและนอกจากนั้นยังมีต้องมีการเปลี่ยนในส่วนของน้ำมันเกียร์ด้วย น้ำมันเกียร์ก็ประมาณ 10,000 บวกลบเพราะว่ามันมีทั้งกรองเกียร์ ยางอ่างเกียร์ เห็นไหมครับนี่ก็คือเคสนี้ แล้วคันนี้เนี่ยพอลองขับดู ก็เจอในส่วนของช่วงล่างหลวมด้วย มีลูกหมาก มีเหล็กกันโคลง มีชิ้นส่วนหลายๆชิ้นส่วนที่จะต้องใช้เงินในการดูแลรักษาฉะนั้นเนี่ย ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยเฉพาะเฟืองแคมเนี่ยก็กว่า 50,000 แล้ว ไปเจอเพจเกียร์อีกทั้งน้ำมันเกียร์ก็ 60,000 แค่ 2 อย่างนี้ก็แสนกว่าแล้วท่านผู้ชม ฐานกรองน้ำมันเครื่อง ออยเครื่อง ออยเกียร์อีกท่อน้ำคลั่งเครื่องปั๊มน้ำวาล์วน้ำ ท่านผู้ชมระวังให้ดีๆเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้เนี่ยมันมีโอกาสขึ้นได้เกิดขึ้นได้เพราะว่ามันเป็นรถมือสองและรถพวกนี้เนี่ยอายุก็เกิน 12-13 ปีแล้วถ้าหากดูแลไม่ดีเจ้าของคนเก่าซ่อมไม่ตรงจุดใช้อะไหล่ปลอมมันอาจจะไม่จบแล้วนำมาซึ่งการเสียเงินแสนก็ได้วินคาก็เลยอยากจะมาเตือนภัยอยากจะให้ระวังกันในส่วนของการซ่อมจริงอยู่ครับในการซ่อมบำรุงบางครั้งในยามที่เราอาจจะมีงบประมาณจำกัดเราต้องใช้อะไหล่ที่เป็นอะไหล่ทางเลือกแต่ว่าไม่ได้จบ แต่อยากจะให้คิดในระยะยาวนะครับถ้าหากว่าเราใช้อะไหล่ไม่แท้เนี่ยสุดท้ายแล้วเราต้องมาเปลี่ยนหลายรอบเปลี่ยนหลายครั้งเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินอย่างคันนี้ก็คงต้องจอดอยู่ที่อู่อย่างน้อยก็ 3-4 วันแล้วก็ไม่ได้ใช้รถ แล้วก็ต้องเสียเงินเกือบเกือบแสนบาท ถ้าไม่อยากเสียเวลาหลายวันไม่อยากเสียเวลาหลายรอบไม่อยากเสียเวลาที่มีค่าในชีวิตแล้วก็ไม่อยากเสียเงินแสนแนะนำให้รีบตรวจสอบเอาเบนซ์ของคุณไปให้อู่ผู้เชี่ยวชาญใกล้บ้านตรวจสอบหรือคนไหนที่อยู่แถวมีนบุรีรามอินทราเกษตรนวมินทร์คันนายาว สามารถที่จะนำรถเบนซ์ของคุณมาตรวจสอบที่ benz VIP ได้ benz VIP เรายินดีที่จะตรวจสอบให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายและเราใช้ช่างผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางใช้คอมพิวเตอร์ตาในการตรวจเช็คซึ่งมีความแม่นยำระดับ 99% ขึ้นไปอยู่แล้วและถ้าหากว่าท่านใดอยากมานะโทรมาก่อนเพื่อนัดหมายคิวที่เบอร์โทรศัพท์ 081-856-1515 081-856-1515 benz VIP เปิดทำการตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาวันจันทร์ถึงวันเสาร์ benz VIP การันตีมากที่สุดในรามอินทรา